ก็จริงๆผมว่า downside เต็มที่ก็ไม่น่าแย่ไปกว่า หนึ่งพันสามร้อย น่าจะเอาอยู่ในกรณีที่สมมติว่านายกต้องเลือกใหม่ หนึ่งพันสามร้อย จุดน่าจะน่าจะรับอยู่เพราะว่าถ้าตรงนั้นโซนนั้น valuation ก็จะค่อนข้างถูกระยะสั้นก็คงโดนกันบ้างนะผมเชื่อว่าสุดท้ายระยะกลางถึงยาวเนี่ยการเมืองก็คงมันก็คงจบไปได้แหละนะครับคือคือที่ผ่านมาเราเจอการเมืองมาเยอะมากนะครับปิดปิดสนามบินปิดถนนปิด shutdown Bangkok อะไรก็ตามแต่แต่สุดท้ายสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะผ่านไปได้รอบนี้ก็เช่นกันผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปได้สมมุติว่าอ่ะถ้าเกิดคุณเศรษฐาต้องหลุดนายกจริงเดี๋ยวก็คงมีการเลือกตั้งนายกท่านใหม่ขึ้นมาแล้วสุดท้ายประเทศก็คงจะจะเดินหน้าได้ทุกอย่างก็จะกลับมานะครับก็เลยคือการเมืองเนี่ยผมว่ามันเป็นเพียงแค่น้อยระยะสั้นมากกว่าแต่แต่ไม่ได้เปลี่ยนตัว valuation ไม่ได้เปลี่ยน fundamental fundamental ไทยคือจริงๆอยู่ในจุดที่ใช้ข้อพอรับได้แล้วกันไม่ได้ดีมากอันนี้ยอมรับตรงไม่ไม่ได้ดีมากแต่ valuation เนี่ยมันผมว่ามันดูน่าสนใจนะครับส่วนการเมืองเดี๋ยวก็ก็รอรอรอหน่อยให้ทุกอย่างมันค่อยๆเข้าสู่กระบวนการมันเดี๋ยวก็คงก็คงค่อยๆดีขึ้นแต่แต่นั่นแหละไอ้ความแย่ของการเมืองใดๆก็ตามแต่ที่เราเล่ากันไปอ่ะวันนี้ก็ถูกสะท้อนไปในราคาหมดแล้ว
ค่ะ ถ้าคุณเศรษฐาต้องหลุดจากตำแหน่งนายกนะคะ หุ้นตกลงไปมากกว่านี้อีกไหมคะ
อืม ก็คงมีบ้างผมเชื่อว่าไม่เยอะเพราะว่าสุดท้ายยังไงทุกคนก็ต้องมองว่าอ่ะสุดท้ายอ่ะโอเคหลุดหลุดนายกจริงแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องก็ต้องเลือกนายกขึ้นนายกคนใหม่ขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายประเทศก็จะเดินหน้าอีกครั้ง
อืม
นะครับ